สวีดัสสวัสดีเช่นเคยครับทุกท่าน ท่านผู้ชม รายการแมวน้อยสะเดิด กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 10 แล้วนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวก็จะถึงกลางเดือน แป๊บเดียวก็จะถึงสิ้นเดือน แป๊บเดียวก็จะถึงปีใหม่ ออกพรรษาใกล้มาแล้วเด้อพี่น้องนะครับ เอา วันไหนๆ เราก็ทำการทำงานเช่นเคยครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับในการทำงานทุกท่านนะครับ เช้าๆ กาแฟสะเดิดดื่มแล้วชุ่มฉ่ำกระปรี้กระเปร่า เสริมสมุนไพรให้กับร่างกาย สมุนไพร 29 ชนิด ต้องยกให้กาแฟสะเดิดนะครับ เอาละครับ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ พายุตอนนี้มาแล้วครับ เข้าถล่มฝั่งเพื่อนบ้านเราครับ สปป.ลาวครับพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับ ติดตามข่าวกับกระผมได้เลยนะครับ เรื่องสถานการณ์จะเป็นไปยังไงนะครับ พายุกำลังแรงลมเท่าไหร่นะครับ นะครับ ตอนนี้ทางภาคเหนือบ้านเราก็ฝนตกหนักนะครับ พายุถล่ม ยางิ ยางินะครับ ชื่อยางินะครับ พายุก็เข้าทั้งภาคเหนือ ทั้งพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ ทางอีสาน ยังเสี่ยงท่วมอยู่นะครับ มีโอกาสท่วมเช่นเคยนะครับ ดิดยางินะครับ ไทยมีโอกาสท่วมเหมือนกันนะครับ พี่น้องก็เตือนไทยให้รับมือฝนถล่มนะครับ แถวอีสานเหนือ แล้วก็เขตใกล้เคียงนะครับ มีโอกาสถล่ม เพราะตอนนี้ก็ทางเวียดนามนะครับ ก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 60 คนนะครับท่านผู้ชม ก็มารุนแรงครับ เป็นพายุความแรงลมนี่ 220 ถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ได้กำลังอ่อนตัวแรงลมเหลืออยู่ 110 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่ายังรุนแรงอยู่นะครับ สงสารนะครับ พี่น้องก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ครอบครัวของพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ เสียชีวิตมากกว่าแล้ว 60 ท่านนะครับ ก็บาดเจ็บอีกมากมายนะครับ เมืองไทยก็ให้เฝ้าระวังนะครับ ถล่มเวียดนามมาแล้วลงมาฝั่งไทยทั้ง <coughs> เพื่อนบ้านสปป.ลาวเราด้วยนะครับ ฝนนี่คือสุดยอดนะครับ เป็นพายุที่ก่อตัวขึ้นมาแบบแป๊บๆ แต่สร้างความเสียหายอย่างมากนะครับ พี่น้อง <coughs> เอาละครับ วันนี้ก็เตือนภัยพี่น้องเรื่องพายุฝนที่จะเข้ามา ในฝั่งไทยก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาฝั่งเพื่อนบ้านสปป.ลาว ก็ทราบข่าวว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมืองไทยประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ก็พี่น้องเฝ้าระวังเรื่องอันตรายนะครับ ครับ เอา จบรายการข่าวพยากรณ์อากาศ เราก็ว่าแสดงความยินดีกับคณะหมอลำน้องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่สมุทรสาครวัดบางปิ้ง โอ้โห อาญะ อาญะอีกแล้วนะครับพี่น้อง เช่นเคยครับ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC นางยักษ์ที่กำลังโด่งดังมาแรงช่วงนี้ครับ นางเอกหน้าใหม่แววสดใสไฉไลนะครับ น้องคนนี้เสียงดีนะครับ ผมก็เป็น FC น้องก็ชื่นชมน้องตลอดนะครับ วันนี้นะครับ เจอกันนะครับ วันที่ 10 เจอกันที่หน้าวัดบำเพ็ญใต้นะครับ ถนนรามคำแหง 8187 นะครับ พี่น้อง ตรงนี้ก็ขยับมาแล้วครับ ออกมาชานเมือง เริ่มออกมาชานเมืองนะฮะ วันที่ 11 นะครับ เจอกันที่กินซ่ารังสิตนะครับ ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ลานจอดรถนะครับ วันที่ 12 ก็ไปที่นะครับ ตลาดเดินเล่นนะครับ ติดถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ร่มเกล้านะครับ พี่น้อง เอา 13 14 15 ก็มาฟังกันต่อนะครับ ว่าเล่นที่ไหนนะครับ น่าจะไหลออกมาทางภาคตะวันออก FC แฟนคลับเฝ้ารอชมกันอยู่นะครับ ก็เป็นความสุขม่วนชื่นนะครับ ยินดีด้วยกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วงสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บริหารคนเดิมครับ ไอ้หนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์ ก็สอนุชนะครับ แล้วก็เฮียหน่อยนะครับ ประสานงานจับ มือกันทำความบันเทิงสร้างสรรค์ความสวยงาม สวยงามอลังการให้พี่น้องได้ชมกันวงสองนะครับ ก็เครื่องเสียงมีแต่คนชื่นชมนะ โทรมาเล่าข่าวให้ฟังว่าเครื่องเสียงดีมากนะครับ ดังกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แสงสีหน้าเวทีสวยงามอลังการนะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือใช้บุคลากรในการตั้งเวทีนี่รวมแล้วไม่ต่ำกว่า 70 ชีวิตนะครับ เพราะว่ามีจอ มีเวที มีฉากประดับ โอ้โห แบบใช้รถขนกันนี่ 10-20 คันนะครับ เวที ต้องยอมรับความยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างนะครับ ก็พี่น้องดูแล้วก็เป็นความบันเทิงนะครับ ก็เล่าข่าวให้พี่น้องฟัง ก็ให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมรับฟัง แล้วก็สุขภาพแข็งแรง หวังสิ่งใดก็ให้สมหวังนะครับ สมดังความมุ่งมาดปรารถนากันแล้วกันนะครับ พี่น้องเฮงๆ รวยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ